บ่ต้องนั่นดอกก็ว่าอยากให้ชาวบ้านได้ใช้นำแหน่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะเว้าดีอยู่ดอก ก็จักสิได้ใช้บ่ได้ใช้ก็
ตั้งแต่
พวกเราก็ได้ พวกเราของใช้น้ำใจก็น้ำยาเขาก็สิว่าจั่งซี้ งกเด้ เป็นผู้ช่วยอยู่ น้ำเซาไหลมื้อสองมื้อ
อย่าไปยุ่งของเขาดุกดิก
คันแม่นเขา อั่นขี่รถผ่าน้ข้างบ้าน
โอ ย
กลับมาน้ำก็ไหลนำก้นโลดเนาะ เป็นซั้นซุเที่ยว
<laughs> เอา
ได้บ่
เบาๆลูกเบาๆเบาๆ
ไม่ได้ละ
เออ <laughs>
จะต้องทำนี้จะช่วย
เว้าเตลิดเตเลยไปแล้ว ในอ่างน่ะ
มึงจะทำไปไหม
เอา
เว้าเตลิดเตเลยไป
อะไรพวกกี้หายไปไหน
อั่น ว่าอั่น
ใช่
เอาพวกกี้อันไหนอะลูกพูดดิพวกกี้ยักษ์
ชาวบ้าน ชาวบ้านโง่ว่า
ใช่ไหม
ใช่
บ้านเราโง่
เออ
ว่าบ้านเราโง่เบิดบ้าน บ้านนี้มันโง่เบิดบ้าน
บ่มีโตมันได้
ผู้เดียวนี่ก็บอกอยู่ดอก บอกว่าอย่างไร ก็สิว่า คำว่าบ้านเรานี่โง่เบิดบ้าน
ให้หยังนั่นน่ะ
มัน ปากอีหลีเด้
จะต้องเอา
เลาก็เว้าดีเด้
ระวังโดนหน้าเจ้าของเด้อ
เขาบ่อยากเถียง เขาบ่อยากเป็นปากเป็นเสียง
โห ต่อน้ำตีนั่นน่ะ
เขาว่าจั่งซี้ล่ะ
ฮะต่อน้ำเหรอครับ
อันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าบ้านเขาโง่เบิดบ้าน จักผู้ใดเขาสิ